เดี๋ยวคุณหมอดูเอง
ค่ะ โอ๊ย ตายแล้วดู
มาถึงตอนตอนตอนที่เขามาเนี่ย วันนั้นก็คือหมอได้ออกทีวีอีกช่องหนึ่งละอีกอีกรายการหนึ่งไม่ได้ช่องนี้นะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
หมอก็รีบกำลังจะออกเลยนะกำลังห้าสี่สามสองเนี่ยรับโทรศัพท์ไปหมอรีบวางก่อนพอกลับไปคลินิกตอนเที่ยงเขาเอาผลอุลตราซาวด์มาให้ดูเลย
อา คือมาเลย
เอาผลอุลตราซาวด์มาให้เลยใช้คำว่า ill define
แปลว่าอะไรคุณหมอ?
ไอ้ก้อนนิ่วอ่ะมันเป็นไขมันตรงนี้มัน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 เข้มข้นไงมันแข็งมันก็เลยเห็นในอุลตราซาวด์ว่าเข้มข้นถูกไหม
ค่ะ คือเหมือนเป็นก้อนขึ้นมา
เป็นก้อนขึ้นมา
ค่ะ
แล้วผลอุลตราซาวด์เนี่ยหลังจากที่เขาทำไปได้ประมาณสักห้าหกเดือนแล้วทำแบบไม่จริงจังด้วยนะ
ทำแบบฝังเข็มกับคุณหมอเนี่ยนะคะ
ใช่ไม่จริงจังด้วย
ค่ะ
ทำแบบชิลๆว่างก็มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซื้อคอร์สด้วยเขาผลอุลตราซาวด์มาให้ดูเลยใช้คำว่า
อา
ill define คือมันบางลงอะฮะความเข้มข้นของไขมันตรงนั้นมันเจือจางลง
อืม โอ้โฮ
แล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ทำที่อื่นอะไรทำของหมออย่างเดียวเลย
อื้อฮือ
นะครับบ้านเขาอยู่แถวพระโขนง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่านี่คือผลพิสูจน์ทางการแพทย์จริง
ครับ นิ่วนิ่วใน
ๆ
ในในถุงน้ำดีทำได้ครับ
อืม ค่ะ เอาล่ะ คุณนิพา
นะครับ
สุขภาพอย่ารอช้านะคะ เพราะถ้าเกิดนิ่วในถุงน้ำดีปล่อยไว้จะเกิดอะไรขึ้นคะคุณหมอ?
โอ้โหทรมานคุณปัวคันนะคันมาแล้ว
นี่คืออาการที่ลามต่อไป
ใช่แล้วก็เดี๋ยวตัวเหลืองเห็นไหม
อื
มาแล้ว
ม
แล้วมีปัญหาตามมาปวดท้องโอ้โหต้องต้องผ่าตัดใหญ่คือถ้าปล่อยไว้เยอะ
ค่ะ ผ่าตัดนี้เรื่องใหญ่เลย
ผ่าตัดใหญ่ฮะ
ค่ะ
คือถ้าปล่อยไว้เยอะต้องผ่าตัดอย่างเดียวเลยนะครับอย่าปล่อยไว้
ค่ะ ค่ะอีกสายรออยู่ รอ วันนี้ต่างจังหวัดเยอะ มาจากเชียงใหม่
ได้ได้ยินดีครับยินดีมากๆครับ
คุณนิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ ปัญหาคุณนิดคือ
อ๋ออยากให้คุณหมอมาเปิดคลินิกที่เชียงใหม่บ้างอะค่ะเพราะว่า
โอ้โฮ
<laughs> สุขภาพไม่
ได้
คือ
ดีและอีกอย่างก็อยากทำเกี่ยวกับเรื่องใบหน้าผิวพรรณอะไรต
ได้ครับ
อืม
่างๆด้วยค่ะคนเชียงใหม่ก็สนใจเยอะนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ขอบพระคุณมากครับ
อย่างงี้ต้องลอง ลองนัดวันแล้วมาเที่ยวกรุงเทพไหมคะเพราะว่าคุณ
มามาดีกว่า
อ๋อมัน
หมอ
มาดี
อยู่คนเดียวแล้วมันไปไม่ได้อะค่ะ
พงศธร อืม
คือคือ
รู้จักกรุงเทพก็ไม่ได้ไปเลยอะค่ะ
คุณนิดคุณนิดทราบไหมคุณปัวทราบไหมทุกวันนี้หมอไปได้ไกลที่สุดพัทยา
<laughs>
อ๋อ
เพราะว่าอยู่ใกล้เราเออ
ไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้งานเยอะมากทั้งงานส่วนตัวด้วยงาน
คืออยากให้คุณนิดเข้าใจอย่างงี้ค่ะ
ฮะ
คุณหมอพงศธร เอ่อ ท่านเดียวนะคะ ที่จะเป็นคนที่ออกรายการกับเรา แล้วก็เป็นคนรับคนไข้เอง วินิจฉัยแล้วก็รวมถึงรักษาให้เองนะคะ
ครับ ครับไม่มีแพทย์เวร
ไม่ไม่ได้ใช้ ไม่ ไม่ได้ให้คนอื่นฟังหรือ
ไม่มี
ค่ะ
อะไรให้เลย
ไม่มี
เข้าใจค่ะเพราะว่าดูรายการคุณหมอมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็สนใจมาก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 
ไม่มีครับแล้ว อ๋อเหรอฮะ ขอบพระคุณมากครับ
ต้องหาเวลาแล้ว
แล้วก็นึกในใจว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอไม่มาเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์บ้างนะเพราะว่าคนเชียงใหม่นี่เขาก็รักสวยรักงาม
<chuckles> ค่ะ
อยากไปอยากไป
กันเยอะแล้วก็อย่างสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าคุณนิด
ดิฉันสนใจมากๆเลยอะค่ะ
ถ้าคุณนิดสังเกตนะหมออันไหนที่สามารถหาหมอที่จังหวัดได้หมอจะแนะนำผ่านทางทีวีเลยนะครับหมอหมอไม่เน้นธุรกิจนะครับอยากให้ทุกคนสุขภาพดีอันไหนทำได้ทำ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วอันอันที่เบสิกที่สุด
อยากฝังเข็มอะค่ะคุณหมอ
ใช่อันอันที่ basic ที่สุดคือการดูแลตัวเองถูกไหมฮะเราจะมีความรู้มาให้
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับการใช้ยาหน้าหวานนะขายดีมากการใช้ยาหน้าหวานคือการดูแลตัวเองในเบื้องต้น
ค่ะ เอ๊ถ้าสมมุติว่าคนดูไม่สะดวกมาเรื่องฝังเข็ม แต่ว่าอยากจะลองใช้ยาของคุณหมอ
ได
โทรสั่งโทรจองแล้วส่งไปสะดวกพอจะได้ใช่ไหมคะ
้ ได้โทรสั่งได้ได้ ส่ง ได้ครับส่งส่งได้เลย
เพราะถ้าเกิดคุณนิดไม่ ไม่ลงมาจากเชียงใหม่ก็คงเป็นอีกวิธีเดียวที่เราจะช่วยได้จ่ริงๆนะคะ
ใช แต่แต่หมอมีโครงการจะขึ้นไปนะฮะอยากอยากไปเขาเรียกว่า
ค่ะ สัญจรไหมคะคุณหมอ
ทัวร์ทัวร์นกขมิ้นเหมือนรัฐบาลเขาเงี้ย แล้วก็ยกไปทั้งคลินิกแต่ว่าอีก
<laughs>
ค่ะเดี๋ยว
นานนะอีกหลายปีครับยังยังไม่ได้เลย
ถ้าคุณหมอมายังไงก็ฝากเบอร์นี้ไว้ด้วยนะคะ
ฝากเบอร์นี้ไว้ด้วยนะคะแหมต้อง
นะฮะเบอร์นี้จดจดเบอร์เบอร์หมอไว้ดีกว่าแล้วก็ติดตามทางทีวี
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
คงคงอีกนานคงอีกนานหมอว่านะคงคงอีกนานเพราะว่าด้วยหลายๆอย่าง
นึกในใจว่าอยากจะไปมากเลยค่ะแต่ไม่รู้จะไปยังไงแล้วก็มันก็ไม่มีเพื่อนไปอย่างเงี้
นะด้วยหลายอย่าง
ค่ะ
ย
แหม ลงมานิดนึงแล้วกันคุณนิดนะคะ ถ้าคุณนิดเอาคุณหมอไปเชียงใหม่ คนกรุงเทพก็รออีกเยอะเหมือนกัน
รออีก <laughs> ก็หมอหมอทำไม่เยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนไข้คนหนึ่งหมอทำเป็นชั่วโมง
อืม หรือไม่ก็ถ้าเกิดสนใจเรื่องของ
หมอทำเป็นชั่วโมง
อ่า สุขภาพที่เราว่าก็สนใจลองรับยาไป ไปก่อนได้เดี๋ยว เดี๋ยวปรึกษากัน
หมอว่ายาหน้าหวานอ่ะดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โทรส่งโทรศัพท์หมอรับเองเดี๋ยวขึ้นไอ้เบอร์สี่สามเนี่ยที่ลงลงท้ายด้วยสี่สามหมอรับเอง
อ๋อ เนี่ยค่ะคุณนิด เดี๋ยวจดเบอร์
อ๋อ
เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปดแปด
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สาม อันนี้เบอร์คุณหมอพงศธร
อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวปรึกษาสุขภาพกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มีหน้าหวานมีออกซิเจนมีอะไรพวกนี้เยอะ
วันนี้แฟนคลับ วันนี้แฟนคลับหลากหลายจังหวัด
นะครับเราโชว์หน้าหวานนิดนึง
ได้เลยได้เลย
เราโชว์หน้าหวานนิดนึงอันนี้ของดีราคาถูก
ค่ะ อืมมีอะไรบ้างคะ
ของดีราคาถูกฮะเราให้ทั้งเซตเลยเซตนี้คือเซตใหญ่
เซตนี้
วี ไอ พี หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับใช้ได้หลายเดือนนะฮะแล้วเป็นตัวตัวจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ เซตนี้คือช่วยอะไรคะ
โอ้โหเวลาดูนะคุณบัวอย่างที่หมอบอกอะการฝังเข็มเนี่ยมันดูทั้งตัวดูทั้งตัวหน้าให้มันมีออร่าปลูกคอลลาเจนขึ้นมาให้ได้นะครับริ้วรอยต่างๆใช่
ค่ะ อืม อืมกระตุ้นคอลลาเจนด้วย
แล้วเหมือนเราใส่ปุ๋ยให้กับดินไว้ก่อนเวลาจะปลูกพืชถูกไหมเราต้องพรวนดินใส่ปุ๋ยไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าชุดชุดใหญ่ปกติก็ตัดตัวไอ้ขวดออกซิเจนตรงกลางเนี่ยออกไปก็เหลือเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ อ
นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ืม
ถ้าชุดเล็กก็ สามพันสามร้อย เองไม่ไม่แพงเลย
อันนี้คือเป็นยากินหรือยาทาหรือว่ายังไงคะ
มีครบเลยฮะล้างหน้ากันแดด
อ๋อมีล้าง หน้ากันแดด
day day cream night cream แล้วหมอใช้สไตล์ตัวหมอเองเป็นผู้ชายเนี่ย
ด้วย ค่ะ ค่ะ
หมอไม่ชอบใช้ยาเยอะ
เออ
ประมาณว่าทาบ้างไม่ทาบ้างก็ยังสวยอยู่อะนะหมอหมอเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยไม่เหมือนผู้หญิงผู้หญิงจะ
ค่ะ ดูแลเยอะ
พิถีพิถันมากกว่าผู้ชายถูกไหมผู้ชายยังไม่ค่อยใช้ยาเยอะมันหมอใช้ตัวที่เข้าเป้าเข้าเป้าเลยนะคนคนไข้เมื่อวานก็บอกนะบอกคลินิกหมอเนี่ยเลเซอร์ไม่มี
ใช่ค่ะ อืม
Thermage ไม่มี
ค่ะ
นะฮะโบท็อกไม่มีฟิลเลอร์ไม่มีแต่หมอใช้ตัวที่มันเข้าเป้าทั้งหมด
อื
นะฮะมันทรีทเมนต์จะไม่เยอะแต่เข้าเป้าทุกอัน
ม แล้วยาที่เราทานควบคู่กับการใช้ทาอย่างนี้มัน
นะครับ
มันช่วยกระตุ้นอะไรอะคะคุณหมอ
ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนครับแล้วก็จัดการมันเทียบเท่าเลเซอร์เลยมันจะมีผลวิจัยที่หมอไปเรียนอยู่อันหนึ่งว่า
อืม ค่ะ
ยาแต่ละตัวจริงๆนะไม่ใช่แบบมามาหลอกกันเหมือนสินค้าตัวอื่นไม่ใช่นะ
ค่ะ
นี่คือวิชาการจริงๆว่าเขามีผลวิจัยเลยว่ายาตัวเนี้ยมันเข้าไปชั้นไหน และเทียบเท่ากันทรีทเมนต์ตัวไหนบ้าง
อืม
หมอเอาความรู้ตรงนี้มาทำยาเป็นส่วนผสมหมอของหมอเอง
ค่ะ ทั้งเซตนี้อยู่ได้กี่เดือนคะ
นะครับ โอ้หลายเดือนคุณปัวหลายเดือน
ค่ะ
สี่ห้า เดือนสบายๆแล้วแต่ตัวนะครับ
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัด แหม แล้วถ้าเกิดไม่สะดวกลงมาจริงๆ
นะ
ก็ต้องใช้ ใช้ยาหรือใช้ตัวทาอะไรอย่างงี้ควบคู่ไปก่อน
ใช่แต่หมอว่ามาคุ้มนะ
ค่ะ
หมอสัมภาษณ์ไว้แต่ละแต่ละแต่ละคลิปที่ที่หมอสัมภาษณ์มา on air จะสังเกตว่าคุ้มไหมพี่เดินทางมาคุ้มค่ะ
ค่ะ
คุ้มนะฮะกับการเดินทางเพราะหมอว่ายังไม่มีหมอคนไหนในในในเมืองประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้ที่เอาศาสตร์พวกทุกอย่างเนี่ยมารวมกันแล้วมันลงตัวได้ขนาดนี้นะครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วย
แล้วก็ มี เอส เอ็ม เอส มาชมเรื่องหน้าหวาน
ค่ะ
นะมี เอส เอ็ม เอส มาชมเรื่องหน้าหวานด้วยอยากอยากดูไหมคุณปัว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ โชว์นิดนึง โชว์นิดนึงค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นสไลด์โชว์เลย
ค่ะระหว่างเดี๋ยวรอดูนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสจดเบอร์ หรือว่าจะเข้าดูข้อมูลทางเว็บไซต์ Facebook ของคุณหมอก็ได้ค่ะ
ได้ได้เลย
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พิมพ์คำว่า ดอกเตอร์พงศธร
นะฮะ
จะเจอเลย แต่สำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่โทรไม่ว่าจะเป็นจองคอร์สหรือว่าปรึกษานะคะ ก็คือ ศูนย์สอง นะคะ เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งเก้า ค่ะ แล้วก็ ศูนย์แปดแปด นะคะ หนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่สอง แล้วก็อย่างที่บอกว่าเบอร์สุดท้ายเนี่ยก็คือ ศูนย์แปดแปด หนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่สาม อันนี้เป็นเบอร์คุณหมอพงศธรรับเอง
หมอรับเองหมอรับเองครับแก้ปัญหาให้ทุกคน
ถ้าไม่รับแปลว่าติดคนไข้
ติดคนไข้อยู่หรือว่าถ่ายรายการอยู่ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะต้องรอโทรกลับ ค่ะ ก็โทรหาเจ้าหน้าที่ในการนัดคิวก็ได้
นะ นะนี่ เอส เอ็ม เอส ที่ที่เขาชม
ที่ไลน์ ไลน์มาคุยกัน
ไลน์ด้วย เอส เอ็ม เอส หลายหลายบางคนก็ไปหา Facebook ส่วนตัวหมอเลยนะ
ค่ะ
ส่งเข้ามานะฮะ
ส่งข้อความเข้ามาพูดคุย
ส่งเข้ามานะครับ
ค่ะ อันนี้คือการตอบรับนะคะ
เยอะแยะเลยเยอะมาก
จากอุ๊ยจากจากตังเลยนะคะ
จากใต้ก็มี นะเยอะนะท่านผู้ชมมาจากใต้เยอะนะครับ
ค่ะ อื
มาจากใต้เยอะมากนะครับเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายนะหมอหมอขอเสนอนิดนึงว่าคนคนที่เราอายุมากขึ้นเป็นไงครับคุณปัวแก้มเริ่มห้อยแก่นะ
ม แก่ค่ะ แล้วหน้าเริ่มคล้อย ผิวพรรณเริ่มไปค่ะ
เขาบอกว่าไงคำว่าแก่พูด
พูดเบาๆก็เจ็บค่ะ <laughs> เป็นเรื่องจริงนะคะ
เบาๆก็เจ็บ
แต่ว่า
นะฮะ
จริงๆ ถ้าเราดูแลตัวเองเนิ่นๆ ก็ ก็เห็นหลายท่านปัวว่ามันก็ไม่ได้ไปตามอายุจริงๆ
อ่าใช่
เหมือนเราเห็นเอาตัวอย่างง่ายๆ ดาราหลายคนเนี่ยจะบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งสวย
อ่า
ยิ่งผ่านไปนานวันเขายิ่งดูดีขึ้น
ครับใช่ครับ
นะคะแต่เดี๋ยวคุณหมอน่าจะมีเคสสำหรับคนคนไข้ที่มีอายุนิดนึง
มีมีเคสนะ ครับเดี๋ยวนะฮะ
นะคะเผื่อคุณผู้ชมจะได้ดูพร้อมๆกันด้วย
คอม คอมมัน
นะคะ เดี๋ยวเราคุณหมอหารูป
อ่า
กันสักหน่อยค่ะ แต่ว่าระหว่างรอถ้าเกิดว่าใครมีคำถามจะร่วมพูดคุยหน้าจอก็
แล้วถ้าอ่า
ศูนย์สอง ห้าห้าสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ถึงห้า ค่ะ แต่สำหรับเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอตรงนี้เลยนี่นี่นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาแล้ว เอ่อ โทรเข้ามาจองคิวนัดคุณหมอเดือนนี้ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วด้วย ซึ่งเชื่อว่าโปรโมชั่นนะคะ ที่ทำหน้าหวานหรือสุขภาพดีย้อนวัยแบบนี้เนี่ย
อ่า
น่า น่าจะอยู่แค่เดือนนี้สิงหา
อ่าคุณนีเนาะคุณนีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวมีสายมา สวัสดีค่ะ
คุณนี
คุณนี่
สวัสดีค่ะ
คุณนี่ขา
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเสียงดังนิดนึงนะคะปรึกษาปัญหาได้เลย
ค่ะค่ะ ค่ะคืออยากอยากจะทราบอยากจะคุยกับคุณหมอนะคะ
ครับ
คือตอนนี้เป็นภูมิแพ้อยู่นะคะคุณหมอภูมิแพ
อ๋อภูมิแพ้
โอ้ วัน้นี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะ
เอ่อจมูกทางเดินจมูกอะค่ะทางเดินหายใจ
อืม
จมูก
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีแพ้ผิวหนังได้ขึ้นเป็นตุ่มอะค่ะเป็นื
อ ม
ทุกเช้าแล้วก็สายๆมาก็จะจางแล้วเช้ามาก็เป็นอีกอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดฝังเข็มนี่จะหายไหมคะหมอ
หายหายกล้ารับประกันหายอ๋ออยู่จังหวัดไหนครับ
อืม
อยู่สมุทรปราการค่ะ
ค่ะ
โอ้ยแค่นี้เองใกล้หมอมากเลยอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ไกลไม่ไกลมาได้
อายุสามสิบห้าค่ะคุณหมอ
ค่ะไม่เยอะมาก
สามสิบห้าโอเคเดี๋ยวหมอหมอย่อๆให้ฟังนะครับ
ค่ะ
คือภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคอะไรที่ทรมานมากเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
วานก็มานะครับมาจากระยองเป็นแฟนรายการของเราดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็ทานยาเยอะแล้วนะฮะนี่ภูมิแพ้เนี่ยยาที่อันตรายมีอะไรคุณปัวซูโดเอฟิดีน
เป็น เป็นยาอะไรคะคุณหมอ
เป็นอนุพันธ์ของยาบ้าครับ
ว้าย จริงเหรอ
หนู
กิน
คุณหมอ
หนูหนู
มากๆแล้ว
ที่เรา
กิน
เครียด
ที่เขาใช้รักษาเหรอ
ยาลดน้ำมูกเนี่ยบ่อยครั้งอะค่ะกินบ่อยมาก
น่า ทานมากๆก็จะเครียด
ค่ะ
อ๋อ
นะครับนั้นอย.เข้ามาควบคุมในตัวนี้นะครับเพราะเขา
และน้ำหนักตัวเยอะด้วยอะค่ะน้ำหนักตัวเยอะ
อ่า
อืม
พอกินถ้า step นี้ผ่านไปไปกินพวกสเตียรอยด์ละ
ก็อันตรายอยู่ระยะยาว
สเตียรอยด์ อ้วนบวมนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันเอาไม่อยู่แล้วไม่ใช่หายนะมันแค่ประทังอาการ
อืม
นะครับแต่ฝังเข็มยาเนี่ยพอกินไปสักพักหนึ่งมันจะต้องเพิ่ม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 
เพิ่มโดส
ค่ะอันนี้ไม่หายค่ะกินมาสิบปีแล้วอะค่ะ
ไม่หาย
แปลว่าคุณนีใช้เรื่องของยาในเคมีในการรักษาอยู่
เยอะละ ฝังเข็มเข้าไปช่วยเลยครับเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยนะฮะบูรณาการขึ้นมาให้ได้
อืม
ค่ะ
แล้วยาเราก็น้อยลงน้อยลงจนถึงจุดหนึ่งก็คือไม่ต้องใช้ยาเลยหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าใช้ให้น้อยที่สุดนะครับก็ผิวพรรณมันได้ด้วย
ค่ะ อย่างคุณนีถ้าฝังเข็มเรื่องของภูมิแพ้สักประมาณนานไหมคะ
ผิวพรรณหน้าตาได้ด้วย
กี่ครั้ง
ไม่นานไม่นานยิ่งอยู่สมุทรปราการนะใกล้ของหมอมากเลย
ค่ะ
เอกมัยใกล้ๆกัน
นะฮะ
ค่ะขี่รถไฟฟ้าไปก็ถึงอะค่ะ
ฝังเข็มกลัวบ้านไกล
อะไรนะคะ
นั่งรถไฟฟ้าไปก็ถึงนะคะ
ถึงฮะถึงฮะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเอกมัย
โอ้ยอย่างนี้ยิ่งต้องรีบมา
ต้องรีบฮะต้องรีบครับ
อ๋อคุณหมอคะโทษนะคะขอถามเผื่อคุณพ่อด้วยอะค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
คือคุณพ่อนี่ผ่าตัดผ่าตัดไอ้ตัวมะเร็งตับมานะคะ
อื้อหือ
แต่ว่าแก
มะเร็งตับ
โดนหนักๆทั้งนั้นเลย
ค่ะผ่าตัดมาแล้วค่ะแล้วก็เข้าคีโมมา
ได้ครับ
แล้วตอนนี้มากินยาเอ่อยาตัวยาน้ำพวกยาสมุนไพรนะคะ
เคโมมาด้วย ค่ะ
แล้วแกก็ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเราจะฝังเข็มฝังได้ไหมคะ
ฝังได้ไหมคะ
หมอขอขออนุญาต
ต้องเจอก่อนไหมคะ
ขออนุญาตอ้างอิงได้ไหมสมุนไพรหยุดนะครับตามประสบการณ์หมอนะไม่อยากให้ใช้สมุนไพรครับ
ค่ะได้ได้ เออ
อ๋อค่ะ
แล้วเราใช้การฝังเข็มขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าสมุนไพรทุกตัวเข้าไปในตับ
ค่ะ ค่ะแต่
เข้าไป
อืม
ผอมมากเลยนะคะคุณพ่อทำคีโมแล้วผอม
เข้าไปตับกับเข้าไตฮะมันดีมันดีชั่วคราวมันดีชั่วคราวแล้วหมอใช้ฝังเข็มในการล้างตับออกมาให้ได้นะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ใช้เข็มน้ำมาเข็มเข็มไหม
อืม อย่าง อย่างนี้แล้วกันค่ะอย่างนี้ดีกว่านะคะ
นะครับ เดี๋ยวมาที่คลินิกเนาะ
ค่ะ ขอให้เป็นโทรปรึกษาหรือว่ามาพบคุณหมอ
เดี๋ยวนัด
อืม
เดี๋ยวนัดเข้ามา
ถ้าเกิด ค่ะ สะดวกพาคนไข้ เอ่อ คุณพ่อมาด้วยได้จะดีมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอให้มาดูพูดคุยกันที่คลินิกก่อนละกัน เดี๋ยวจดเบอร์ไปนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จดแล้วค่ะขอบคุณ
เรื่องใหญ่
เรามี
มากค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
เรื่องใหญ่มะเร็งตับเรื่องใหญ่ครับเดี๋ยวหมอต้องตรวจละเอียดครับ
ค่ะ เอ่อ เรามีอีกสายรออยู่จากพิจิตรค่ะ คุณทองอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ทองอยู่ขาสายหลุดเลย เอ ยังอยู่ไหมเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะสายหลุดแล้วนะคะไม่รู้คิดว่าเวลาน่าน่าไม่น่าประมาณห้านาทีคุณหมอ
นะฮะ พอได้ไหม งั้นเดี๋ยวหมอหมอ หมอให้ดู V shape ไหมไหมนิดนึง
เอาเลย V shape เราเลย
หมอไปทำพิธีกรออกอากาศเลยนะฮะเดี๋ยวดูดูเลยนะครับมีเสียงด้วยนะฮะ
อ่าวันเสาร์วันเสาร์ ค่ะ
นะพิธีกรออกอากาศ
กับอักเสบอีกแบบหนึ่งไม่ติดเชื้อแต่ว่ามันจะสร้างตัวยาขึ้นมาในร่างกาย
ไม่ติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อ ตัวยาขึ้นมาถูกต้องครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น
เป็นตัวยาที่ดี
แบบที่ฝังเข็มไหมนี้ก็คือเกิดการอักเสบแบบ
ไม่ติดเชื้อ
ไม่ติดเชื้อนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่ติดเชื้อ นะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะแต่ว่าอุกลัวเจ็บ
ลองลองจับหัวใจเป็นไง เหมือนเหมือนเหมือนน้องอี้ไหมตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรไหม
<laughs> ต้องกลัวสิคะ <laughs> อันนี้คุณหมอคะ
ครับ
ขอฉีดยาชานะคะเพราะว่า
ยามีมีสเปรย์ยาชาฮะ
กลัวเจ็บนะคะ
อ่าโอเคนะครับ
ส่วนหนึ่งคือปลอดภัยนะคะคุณหมอแน่นอน
ทีนี้เราเช็ดเช็ดแอลกอฮอล์ไปละส่วนหนึ่งนะฮะ
อ่าอ่า อันนี้คือ ด้วยความที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะหน้าอูอาจจะอ้วนขึ้นในช่วงนี้เพราะอ้วนก็เลยอยากสวย
ครับ นะครับ
นะคะอ่าอูต้องข้างไหนก่อนคะคุณหมอ
อ่าข้างนี้เลยนะฮะ
คุณหมอฉีดเยอะๆนะคะไอ
นะครับ
ยาชาค่ะ
นะฮะน้องหลับตาปี๋เลยนะฮะ
อืม ใช้เวลานานไหมคะในการฝังแต่ละข้างอะคะคุณหมอ
จับตาดูดีๆฮะแป๊บเดียวเลย แป๊บเดียวจริงๆ นะฮะอันนี้สเปรย์ยาชาสเปรย์ยาชานะครับ นะฮะ นะฮะ เพื่อให้น้องอุ๊มั่นใจนะครับ มาแล้วครับ นะครับเป็นไงบ้างครับ ฮัลโหล
คะเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมฮะ
อืม
นะฮะไม่เจ็บครับ
นี่นี่เสร็จแล้วเหรอคะคุณหมอ
นะเดี๋ยวเราก็
ไอ้หุ่นมันช่วยอะไรคุณหมอ
ถอน
เป็นการกระตุ้นเข็ม
ถอนไหม
กระตุ้น
อ่าเดี๋ยวนะ
กระตุ้นเข็มของจีนฮะ
บังบัง
เหมือนที่คุณหมอบอกว่าเต๋อชี่ลมปราณอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ถูกถูกให้เกิดลมปราณขึ้นมา
แต่ว่าตอนหมุนเราก็ไม่ได้เจ็บอะไรใช่ไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บนะเป็นการกระตุ้นเข็ม
เออแต่แต่ก็จริงๆเขาก็เขาก็นิ่งไปเลยอะ
เห็นไหมฮะ ครับ
ไม่อืม
จับตาดูดีนะครับ
โอ้ยนี่เฉยมากเลยอะ
เรียบร้อยครับ
อืมอันนี้คือที่ทำให้หน้าหน้าเล็ก
ฮะ
V shape เหรอคะ
เสร็จแล้ว
V shape ครับ
ใช่ครับ
โอ้ยไม่เจ็บเลยค่ะ
และจุดใต้หญิงฮะ
เสร็จแล้วครับ
อื
<laughs> พิธีกรงงนะคะโอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ม อันนี้ต้องให้ลุกขึ้นมาคะหรือว่า
ใช่ไหมฮะ
อ้าวคุณหมอเดี๋ยวเส้นเดียวเสร็จแล้วเหรอหน้า
ดูไหมคนทางบ้านดูไหมว่าข้าง
อ่ะค่ะ
นี่ใช้เทคนิคเส้นเดียวฮะ
ซ้ายที่ทำกับไม่ทำ
เทคนิคเส้นเดียว
ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน้าตรงหน่อย
เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้างครับ
เพราะเท่าที่ดูเนี่ยคุณอูเป็นคนเหมือนมีแก้ม
เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ
เหมือนมีแก้มป่องๆอืมเพราะเมื่อกี้คุณหมอทำข้างซ้ายเข้าไป
ข้างซ้ายเข้าไปเลยฮะ ข้างซ้าย ข้างซ้ายเข้าไปเลยครับ
เอ๊ะคุณหมออย่างอย่างคุณอูนี่คือเขาเป็นไขมันที่แก้มหรือว่าเป็นกล้ามเนื้ออะไรอะ
คือไม่ว่าจะเป็นไขมันกล้ามเนื้อเนี่ยเราใช้ฝังเข็มได้หมดเลย นะถ้าถ้าเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเป็นแผนปัจจุบันก็ใช้โบท็อกซ์ถูกไหมฮะเราใช้เยอะใช้เยอะแล้วอยู่แป๊บเดียวอ่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมมันจะมีอายุของมัน
อยู่แป๊บเดียวเองหลายหมื่นใช่แล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้ปัญหาคืออะไรตอนนี้ที่เจอบ่อยๆนะก็คือมันมี
การดื้อโบท็อกนะคนคนถามเยอะนะฮะดื้อโบท็อกคือใช้แล้วมันไม่ได้ผล
อืม เอาถ้าเกิดดื้อแล้วไปทำได้ไหมคะใช้เข็มไหมได้ไหมคะ
ต้องทำต้องต้องใช้เนี่ยฮะต้องใช้พวกนี้เห็นไหมฮะเข้าไปเลย
อืม แล้วคนที่มีแก้มเยอะๆด้วยเหตุที่มีไขมันแบบเยอะๆคล้อย
ได้หมดเลยได้หมดเลยฮะมันจะมีจุด
เข็มไหมเอาอยู่
มันมีจุดบางจุดที่ใช้ในการสลายไขมันตรงแก้มให้เราด้วย
อ๋ออ๋อสลายไปไปเลยด้วย
ใช่ครับ meso fat ไม่ลงนะฮะ meso fat ไม่ลง
อืม
ครับเหนียงอะไรได้ได้หมดฮะ
เอ่ออยู่ได้นานกี่ปีคะคุณหมอ
เป็นเนื้อเราเลย
เป็นเนื้อแล้ว
ตัวไหมเนี่ยอยู่ได้ประมาณแปดเดือนถึงปีหนึ่งแต่ผลเป็นของคนไข้เลยอยู่ที่เขาดูแล
อ๋อเหรอคะโอ้โห
นะฮะ อันนี้ทำไปเมื่อสัก
มหัศจรรย์อะ
สี่ห้า เดือนที่แล้ว
ค่ะ
นะทุกวันนี้น้องอุ๊สวยเลยมีแต่คนชม
ก็ไปดูน้องอูวันเสาร์นี้เจอ
วันเสาร์ได้เลย Dr. Slim เที่ยง
แต่แต่ตอนนี้น้องอูทำสองข้างเท่ากันแล้วนะ <laughs> ต้องทำข้างหนึ่งก่อนว่าจะได้เห็นชัดเจนว่ามันวี
เท่าไรฮะเท่า เราทำจนจบนะฮะเราทำจนจบ ใช่ให้เปรียบเทียบเลยให้เปรียบเทียบเลย
เพราะบางทีคนเราทำเสร็จสวยลืมไปเลยว่าอดีตเป็นยังไง
ถูกต้อง
คิดว่าเป็นปัจจุบัน
ถูกต้อง น้องอุ๊ก็ทำตาหวานด้วยทำเหนียงด้วยทำออกทีวีกันเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ครบแล้ว
ครบแล้วครับแล้วใช้เทคนิคเส้นเดียวทั้งหมด
เอางี้ดีกว่า ใครมีปัญหาแบบนี้นะคะหรือว่าปัญหาสุขภาพที่ฟังมาตั้งแต่ต้นเดี๋ยวจดเบอร์ก่อนเพราะว่าเวลาหมดแล้ว
ครับ หมดแล้วครับ
แต่ต้องยืนยันว่าโปรโมชั่นนี้คุณหมอขออนุญาตคือ Club Beauty เดือนนี้เป็นโปรโมชั่นสุดท้ายของเราแล้วด้วยนะคะยังไงก็ตามรีบโทรจองก่อน
ขออนุญาตใช่ไหม <laughs> ถูกมาก ครับ ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ค่ะแล้วก็ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม เบอร์สุดท้ายเบอร์คุณหมอพงศธรนะคะ
นะครับ
ถ้าโทรจองคิวจริงๆแล้วสามารถโทรได้ทุกเบอร์เลยนัดนัดมาเจอคุณหมอก่อนในคลินิกดีกว่าดีที่สุดเลยด้วยค่ะ
จริงจริงจริงได้ได้เลย ได้ครับ ดีที่สุดครับ
สำหรับโปรโมชั่นคอร์สฝังเข็มหน้าหวานด้วยเข็มไหมนะคะที่เห็นอย่างคุณอุ๊เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ใครอยากใครมีปัญหาต่างๆหรืออยากจะทำให้ตัวเองสุขภาพดีบอกเลยว่าไม่เอฟเฟกต์เพราะว่าเข็มไหมตัวนี้ละลายได้และที่สำคัญค่ะมันเป็นเรื่องของสุขภาพคุณข้างในจริงๆด้วยนะคะ
ครับครับ ครับ ถูกครับ ถูกครับ
ปกติค่ะ สี่หมื่นห้าพัน บาทวันนี้เหลือ สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ แต่ว่าเฉพาะแฟนรายการ Club Beauty เรามีเขาเรียกว่าเป็นยาหน้าหวานที่เป็นทั้งเซตเลย
ทั้งเซตฮะ
ให้ไซส์จริงขนาดจริงทั้งเซตที่ใหญ่ๆคุณหมอให้ดูแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ใช้จริงขนาดจริง ใช่ครับ
รับไปเลยหนึ่งเซตมูลค่าหมื่นกว่าบาท
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณหมอค่ะต้องต้องยังเมากันไม่จบมีอีกหลายเคส
เสียดายนะโอ้น้อย มีอีกชั่วโมงหนึ่งได้ไหม <laughs> ต่ออีกได้ไหม
ต้องต้องเก็บเก็บไว้
<laughs> โอ้เตรียมมาเยอะแยะเลย
วันพฤหัสหน้า
เตรียมมาเยอะแยะเลยนะฮะ
นะคะ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับเดี๋ยวมีแผนที่ตอนท้ายนะครับ
ได้เดี๋ยวเราขึ้นให้นิดนึงละกันค่ะวันนี้ทั้งปัวและคุณหมอพงศธรลาไปก่อนใครที่มีคำถามนะคะเดี๋ยวรีบโทรมาตามเบอร์ที่ว่าเอาไว้แล้วเดี๋ยวร่วมพูดคุยกันอันนี้ที่คลินิกที่เอกมัย
แผนที่ครับใช่ครับ
ค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือมิติใหม่แห่งความงามกับโอลิเซ่แป้งพับทูเวจากข้าวหอมมะลิ ที่ทำให้คุณสวยอ่อนใสอย่างเป็นธรรมชาติ มาพร้อมกับการปกป้องบำรุงผิว รวมหกคุณค่าในหนึ่งเดียว มอบความกระจ่างใส เรียบเนียน บางเบาไร้ริ้วรอย H plus Channel. H plus Channel.
รายการสุขภาพดีมีได้ทุกวันกับ Max Life สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคยได้ยินเรื่องของพืชธรรมชาติชนิดหนึ่งไหมคะที่มีผู้รู้บางท่านเนี่ยนะคะเปรียบเอาไว้ว่าเสมือนเป็นยาอายุวัฒนะแห่งยุคเลยทีเดียวค่ะพืชที่ว่าก็คือสาหร่ายเกลียวทองขวดนี้นั่นเองค่ะพูดถึงสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยนะคะสอนเคยได้ยินเรื่องของประโยชน์ของเขามานานแล้วค่ะว่ามีประโยชน์แล้วก็ดีมากๆแต่ว่าดีแค่ไหนดียังไงและดีเพราะอะไรนะคะเราลองไปฟังบทพิสูจน์ซึ่งเป็นคำยืนยันจากองค์กรสุขภาพต่างๆที่น่าเชื่อถือทั่วโลกกันค่ะ
ไม่มีพืชใดให้คุณค่าหลากหลายเท่าสาหร่ายเกลียวทอง เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต เป็นอาหารเสริมที่ดีไม่มีผลข้างเคียง เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
สอนได้ยินมาว่าตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยมีแหล่งผลิตสาหร่ายเกลียวทองที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่และดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยทีเดียวค่ะเอ๊ะว่าแต่ฟาร์มนี้นี่มันอยู่ที่ไหนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสอนจะไปค้นหานะคะแล้วลงทุนพาคุณผู้ชมบินไปดูด้วยตัวเองกันเลยไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะเป็นฟาร์มสาหร่ายเกลียวทองที่มีมาตรฐานสูงมากๆค่ะสะอาดบริสุทธิ์จนกระทั่งกลายเป็นแหล่งโอโซนชั้นดีของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวนะคะอืมแล้วก็ยังเป็นที่